ตุ๊ติ๊ตุ๊ตุ๊
แม่จ๋าจะถูกรางวัลอะไร
รางวัลที่ 1
ถูกจริงๆไหม
ตุ๊ติ๊ติ๊ง
ใครจะให้ถูกอ่ะใครบอก
ใครจะให้ถูกอะลูก
บอกที่ใครเป็นคนบอกน้อง
ปู
ปู่
ปู
ปู่บอกจะให้ถูกเหรอ
ปูไหนบุลูก
ไหนปู่ตรงไหนปู่ตรงไหนบอกโอ
ปู่อยู่บนศาลโอ
้ยปู่จะให้แม่ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยโอ้ยเก่ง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 ต้องไปจ้าปู่ไปกราบปู่แล้วแม่จ๋าจะถูกรางวัลที่หนึ่งถูกจริงไหม
้ปู่อยู่บนศาล รางวัลที่ 1
ใช่
จ้าปู่กัญญาที่นี่จ้า
จ้าสาธุจ้าสาธุสาธุเก่งเลย
โอ้ เก่ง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 ลูกเก่ง ไปล้าง
ไหน คนไหนบอกลูก
คนไหนบอกลูกโอ้ปู่นั่งเหรอ
โอ้คนกลางคนกลางคือตาเซ
โอ้อันนั้นนั่งลงกราบปู่ด้วยทีเนี้ย
กราบด้วยครับสาธุสาธุโอ้หนึ่ง
กราบสามครั้งให้ลูกสามครั้งสาธุ
สองโอ้เดินขึ้นศาลแล้วบอกเลยพี่น้อง
เครื่องแรง
โอ้ยเป็นซีซี
สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม
หนึ่งค่ะนะ
บ่
สี่หาหาสี่ว่าหัน
หยิบได้4554โอ้ลูก
เอาคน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 
คนลูกคนอ่ะ
คนคนจะไปซื้อฮานอยมือแรง
คนเบิ่งล่ะเลขใหญ่ก็ได้
นะ เอ้ยไงก็เลยฮานอยก็เลยหยิบมาให้แม่สามอัน เจละอันเด้อ
โอ
ไหนอะไรอะลูกเอาขึ้นในตัวเก่าคือบางหันเลย
้ ตัวใดศูนย์
อิหยังแม่
ศูนย์
ศูนย์บ่
จ้ะเอามาดิคนไหมคนดีๆคนดีๆขอปูกัญญาแล้วให้แม่จ๋าถือ
ศูนย์หยังน้อนี่น้อ0
06
6
06
0 6
06 09 เลยนะเนาะ
คนคนคนโดนมาดิคนโดนดอกคนโดน
0 6
อ่า
หยิบมาให้แม่อีกลูกหนึ่ง
6อีกไหม
หกอีกแล้ว066
066
066
066ลูกออกอีหลีบ่
พ่อแล้วลูกพ่อแล้วออกกิลีบ่ลูก
ออกมาลูก
ออกอีหลีออกอีแท้ๆออกอีหลี
อีหลี
โอ
พ่อแล้วลูกจ้าจ้าปูกัญญาที่นี่จ้า
้ จ้าสาธุจ้าสาธุสาธุเก่งเลย
โอ้ เก่ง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 ลูกเก่ง
เก่งขนาดเลย
ไปล้างหน้าไปที่เนี่ย
066เนาะ066
แม่นค่ะ
สร้าง
โอ้ช่างป
สร้าง
สร้าง
ใส่สร้างลูกใส่
ู ช่างปูกัญญา
อยากได้สร้างบ่ลูก
สร้าง
สร้าง
นี่ล่ะแม่จ๋าถือรางวัลที่หนึ่งก่อนยังสิมาถวายปูกัญญาเนาะจังมาใหม่
สร้าง
ใจ
เดี๋ยวมาไหม
ไก่เอามาถวายปูน้ำอีกบ่ เอามา
เอาลองเว้าเบิ่งลูกเลขสิออกอีหยังคะ
เลขสิออกหยังลูก
ฮะ
บอกพูดดีๆสิออกอะไรนะ
โทษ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 เด้อ อีหยังเกาะ
พูดดีๆลูก
อีหยัง
บอกดีๆออกหยัง
อีหยังลูก
อ
ฮะ
0 0 อ 7 7
ออก0044ห้วย คือจังสั่นล่ะลูก0044เลขมันสิออกคู่บ่
ก็ตามภาษาเพิ่นนั่นละ
เอาอีกเทื่อนึงลูกอีกเทื่อนึงอีกเทื่อนึงมาอีกเทื่อนึงลูกเลขออกหยังเกาะ
จำได้บ่ บอก
เออาที่ที่เด็ดดาวตกตก
4466เอาฟังเองเด้อให้ฟังเองเด้อพี่น้อง ออกเองหยังลูกเอาถามอีกเทื่อนึง
อาที่ที่อาตกตก
ออกจี้ๆออกจกจก
เอาอีกเทื่อนึงชัดๆลูกดังๆ
พูดดีๆลูกพูดดีๆ
เอาดังๆเลย
พูดดี
อาที่ที่อาดับดับ
เอาฟังเอาเองเด้อพี่น้องเด้อฟังเอาเองครับผมฟังเอาเองเด้อ
44 กับ66เนาะสิมาแข่งปูติมื้อนี้
สิมาแข่งปูติ
<laughs> แข่งกับปูติลูก
แข่งปูติ สิจำได้เอาสิคือเก่าสิคือเก่าบ่เนาะเอาหมู่เฮาลองเบิ่งอีกเนาะ
44 กับ 45 ใกล้ๆกันแล้วก็ของปู ลองเบิ่งสิคือเก่าบ่
เอาลองเบิ่งสิคือเก่าบ่เอาลูกเอา1 2 3เอา
อ่ะสามเทื่อ หันดีๆ
ออกเลขออกหยังลูก
ออกหยังลูก
อาที่ที่เด็ดดาวตกตก
เอา
ยังคือเก่าเด้เนี่ยเนาะ
คือเก่าครับพี่น้องคือเก่าครับ
คือเก่าสามเทื่อแล้ว
สามเทื่อแล้วสามเทื่อแล้ว
สามเทื่อแล้วน้องอะไรชื่อน้องอะไร
อืม
ชื่ออะไรลูกพูดดีๆเด็กหญิงอะไรลูก
ยิงกันเลยแต่ตัวเต็มแม่
เด็กหญิงกมลชินมาศ
เดี๋ยวยิงกระมดชินามาศนี่พี่น้องมาหลายแล้วเอาอีกเทื่อนึงสิคือเก่าบ่เอา
เลขออกอะไรบอกใหม่ดีๆ
ที่ที่ดาวตกตก
ว่าจังไดก่อนลูก
เอาให้ฟังเอาเองเด้อพี่น้อง
ว่าจังไดก่อนลูกเว้า
4466
ตาตาที่ที่เด็ดดาวตกตก
2245566
โอ้ย
เอาฟัง
พูดใหม่ดิ
ถูกไหมลูก
เริ่มขับรถแล้วลูก
หันมาพูดใหม่ดิตัวอะไรนะ
ตาที่ที่ตกตกตก
เอาอีหยังก่อนลูก
ตาที่ที่ตกตกตก
เอา
ออกตีตี66เลขสิออก
ออกตัวได้ลูกพูดดีๆลูก
4466
เอาเธอนี่สิเธอสุดท้ายเนาะหมู่เฮาเนาะ
ตัวไหนลูก เอาเทือสุดท้าย
ตะโกนให้ดังๆที่สุดเลยเอาลูก
ตัวไหนลูก
เอาชัดๆ
อาที่ที่อา
เอาชัดบ่พี่น้องชัดบ่
ออก 4466
ชัดบ่ล่ะบัดเธอนี่ชัดบ่
ชัดเจน
ชัดบ่ครับพี่น้อง
4466 นะจ๊ะน้องอะไรคุณแม่น้องอะไรจ๊ะ
เด็กหญิงกมลชนกชินมาศ
ชัดบ่ครับชัดบ่เอาไผได้ยินตัวใดก็ให้พิมพ์มาเด้อพิมพ์มาบอกพิมพ์มาบอก
นก น้องเพิ่นท่านได้จกปิงปองไปแม่
พระเจ้าได้066ค่ะว่าหัน
แน่ตัวเดียวกันกับเพิ่นบอกเลย
066 066 ตีตี 66เนาะ
น้อง 4466
จกปิงป้องก็ได้6066
066
นะครับ
น้องเพิ่นได้จักปีแล้วแม่จักขวบแล้ว
2 ปีกว่าๆนี่แหละค่ะเพราะว่าย้วนไปโรงเรียนศูนย์
โอ้2 ปีกว่าความเบาความเบาเนาะแม่เนาะ
แมน
เบายังบ่ทันได้ท่องปานใด4466ออกอีหลีบ่ลูก โอ
พูดไม่ใช่ตอ้บไม่ป้อนตอบน้อง
ไฟบอกลูกไฟบอกตาตาตา
ออกไหม ออกจริงๆไหม
ตาบอกบ่ตานี่บอกบ่
คนไหนเป็นคนบอกลูก
คนไหน
คนไหน
ตาคนไหนเป็นคนบอกลูกตานี่บอกโอ้ตาคนนั้นสิบอกนู่น
คนไหน ย่าเหรอ
ยายมี่บอก
โอ้ยายบอก โอ้ยายคนนั้นบอก โอ้ยายนั่นบอกคุณยายมี่นั่นมาบอก
คุณยายบอกโอ้
คุณยายมี่บอก
เดินไปดูใช่ไหมไปชี้ที่ว่าปู่กับย่าคนไหน
ขนขิ้งข่อยลูกเลยพี่น้องเอ้ย
อุ้ยยางไปแล้วพี่น้องคน
น้ำกัน
โอ้ยางไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว โอ้
ขึ้นบันไดชี้ได้คนไหน
คนไหนบอกลูกตาคนไหนบอก4466ฮะ
ไกลสิ
คนนี้เหรอ
คนไหนตาคนไหน
โอ้
ไหนแล้วน้องขึ้นไปที่ไปชี้ขึ้นไป
โอ้คนนั้นเลย
ปู่กับย่าคนไหนบ้อก
โอ
มาทางนี้มาทางนี้
สาธุสาธุ
ชี้สิว่าปู่คนไหนบอก
อ๋อ
ชี้สิลูก
คนไหนคนไหน
คนไหนบอกลูก
คนไหนบอกลูกโอ้ปู่คนนั้นเหรอ
โอ้คนกลางคนกลางคือตาเซ
ตาเซ
โอ้อันนั้นนั่งลงกราบปู่ด้วยทีเนี้ย
กราบด้วยครับสาธุสาธุโอ้หนึ่ง
กราบสามครั้งสิลูกสามครั้งสาธุ
สองโอ้เดินขึ้นศาลแล้วบอกเลยพี่น้อง
เอา ตะโกนทีหนึ่งตัวไหน
ตัวไหนสิลูก
ตัวไหนตะโกนมาหันหน้าทางนี้
หันหน้ามาทางนี้ลูกหันหน้ามาทางนี้ ตัวไหน
ตัวไหนลูกเลขตัวไหนคะ
ตัวไหนครับ
แรงๆ
GG 66คือเก่า
พูดแรงๆสิลูกพูดแรงๆ
จี้จี้ออก
โอ้ยเป็น4466สาธุลูกสาธุสาธุเด้อคุณตาจันตาเซ่เด้อ
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย บ๊ายบายด้วยส่งจูปูด้วย
มาลูกมาลงมานี่มา
4466
ลงดีๆเด้อลูกเด้ออุ้มลูกลงมาโอ้
เก่ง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 
เก่งลูกตัวเดิมๆเลยตัวเดิมๆเลยตะโกนลั่นเลย
พูดทั้งหมดเลย ไม่เปลี่ยนแปลงเลย 4466เนี้ย
4466 สุดยอดเลยลูกโอ้
น้องน้องน้องเนาะ น้อง
น้องยังเกาะ
กมลชนกจินมาศ
กมลชนกชื่อเล่นชื่อหยังครับ
ซื้อน้องค่ะซื้อเหรียญเธอเอิญเจ้าน้อง
น้องน้องน้อยน้องน้อยอ๋อน้องลา
น้องน้อย มาทางนี้สิลูก
เนอะลูกตัวนี้เด้นี่
ไหนมีไหมเนี่ย
นี่มีไหมเลขนี้มีไหม
ฟองได้ตัวไหนนะ
โอ้สิบโอ้เลข
066 ใช่ไหมแม่
ค่ะ 066ค่ะ
8กับ 4เลขจะออกอะไรเนาะออก
จับปิงปองกับ 066 ตามภาษาเพื่อนละ
แต่จี้จี้ออกก๊อกก๊อก
ฮะ
4466
ยังก่อนลูก
จี้จี้ออกตกตก
ออกชี้ออก66อ๋อ
ผู้เป็นผู้บอกสิลูก
สุดยอดลูกสุดยอด
ปู่นั่งยิ้มเฉยเลยเห็นไหม
ปูตะเซ ยายมีตาจันนะครับเป็นคนบอกนะครับน้องตะโกนลั่นเลยเนาะเมื่อกี้นี่ ตะโกนลั่นเลยครับบอกว่า4466นะครับบอกว่าตา เซ เป็นคนบอกน้องนะครับคือน้อง ซื้อน้อง นะครับคุณผู้ชมนะครับ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์สาธุสาธุเด้อพิมพ์ CC แล้วก็66พี่น้องตามด้วยสาธุสาธุนะครับ ถามเธอได้ก็บอกเธอนั้นบอกว่าองค์ที่อยู่ตรงกลางเป็นคนบอก ก็คือตาเซ นะครับเป็นคนบอกนะครับคุณผู้ชมใครเข้ามาแล้วนะครับพิมพ์กันสาธุสาธุแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับให้กับทางช่อง Khon Surin TV ด้วยนะครับวันนี้ไลฟ์สดนะครับอยู่ที่ศาลตาจันเนาะ พี่น้องกด แชร์กันไว้กดแชร์กันไว้นะครับวันนี้นะครับปู่เทพ เมืองศรีสะเกษนะครับที่จำได้บอกพี่น้องว่า79 79 79จำได้ไหมลูกเลขอะไรจำได้ไหมเมื่อกี้ ฮะ
เลขอะไรอ่ะ
ที่บอกไปจำได้ไหม
จำได้ว่า
ตี้ตกตกตก
ฮะ
ตี้เอาตกตก
อะไรนะลูก
ตี้ตี้ตกตกตก
ออกจีจีออก 66
พูดดีๆสิน้อง
เอาชัดๆเลยเอา
พูดชัดๆลูก
เอาเจ๊เจ๊เอาครับ
โอ้ งวดนี้เลขสิออก44 ออก6เอาฟังเอาเองดีกว่าให้ฟังเองดีกว่าไม่พูดละ เอา
เอาชี้ชี้เอาครับ
ตัวนี้เลย โอ้ น้องคนนี้นะครับคุณผู้ชมที่ขึ้นไปทางอีสานเมื่อกี้เนาะ
ใครเป็นคนบอกกับลูก
ใครเป็นคนบอกลูก คุณตา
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 คุณตาอยู่ตรงไหนชี้ดูสิ
จัน คุณตาเซโอ้คุณตาอยู่นู่นอยู่บนศาล
คุณตายิ้มไหม
ยิ้มให้ไหมลูก คุณตายิ้มให้ด้วย
ยืนสวยๆสิ
โอ้ย
ยืนดีๆลูก
สวยลูก
คุณตายืนให้ด้วย
ยืนดีๆ
ยิ้มให้ด้วย คุณตาจะตาเซเนาะคุณตาเซโอที่อยู่ตรงกลางเนาะเป็นคนบอกเนาะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมโอ้ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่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 
พูดที่รู้ไม่ให้ พูดใช่ไหม
อย่าไปดึง
ใช่เอ้าถามอีกครั้งเดียวพอ
พูดช้าๆนะ
ถามมาหลายครั้งแล้วเอาช้าๆลูก
เอาชี้ชี้ออกออก
4466 4466
มั่นใจคักเนาะตัวนี้เนาะ4466หรือว่าสิเป็น4546บ่4466 4546นี่แหละเนาะ
หกก็กลับหัวเป็นเก้าเก้าเท่านั้นแหละ
เก้าก็ได้เนาะ
แม่น
อ๋อครับ
เป็นเก้าเก้า
โอ้ยนั่นเห็นไหม
99 4466
เขายังจำได้อยู่
ยังจำได้อยู่เนาะโอ้ สุดยอดเลยอ่ะ
เอาทิ้งเลยนะมัน
ครับ
ยายเพิ่นถามมาว่าเลขออกหรือยังออก4466มันออกห้าน้อยว่าแต่
แตกแล้วเอาทิ้งเลย
อ๋อออกห้าน้อย <laughs> ออกห้าน้อยตอนไหนตอน
แต่น้อย เมื่อวานก็ออกเมื่อก่อนก็ออก
มื้อวานก็ออกมื้อก่อนก็ออก
แม่
แล้วก็สิเลขใหญ่ก็สิออกมั่งบัดเทื่อนี้เนาะ
ไปจับพี่พอหรือวันไหน
เลขใหญ่ก็สิออกอ่ะ
อย่ามาเล่น
มันเข้ากล้องอีกแล้วน่ะ
4466
ชอบเล่น
งามเนาะลูกเนาะตัวนี้เนาะเลขนี่ โอ
ผ่าแต่พื้นใดบ่มากับพ่อใส่ที่เด็ก
้ บ่
แม่
อยู่บ้านใดนี่ครับนี่
บ้านหยังลูกบอกสิ
บ้านน้ำปื้อ
บ้านน้องผือ
บ้านหนองผือ
ตำบลอะไร ตำบลอะไรลูก
กระดาว ตำบลกระดาว
อยู่โนนารายเหรอ
ไม่ใช่
บ้านหนองผืออำเภอหยังฮะ
อำเภอจตุ
จตุ
จังหวัดร้อยเอ็ด
อยู่ร้อยเอ็ดตัวนี้โอ้จตุร้อยเอ็ด
ยืนดีๆสิลูกมันจะล้มเนี่ย เดี๋ยวล้มนะ ฮะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปขอไอ้นั่นขอน้ำแดงกับปูให้เสร็จก่อน
ขอน้ำแดงกับปู่อ๋อ
แม่จ๋าถือไว้มันในก่อน
รางวัลที่ 1
ฮะ
ถืออีหลีบ่
ถืออีดี
ถืออีหลี รางวัลใดก็โลก
รางวัลที่ 1
สิให้รางวัลที่ 1เลย
แม่จ๋า
แม่จ๋าสิให้ไปหยิบเลขหยังก่อเลขท้ายหยังก่อเลขท้ายตัวใดโลกเลข
4 4 4 7 6 6 6
44กับ66
เพิ่นหยิบให้แม่แล้วว่า
หยิบแล้วบ่อ๋อ
หยิบ4 5 5 4
อ๋อหยิบ4554ให้หยิบตัวใดครับ
สองใบว่าหันเพิ่นหยิบแต่ว่าแม่หยิบหาสี่ความบอกเพิ่นไปหยิบเพิ่นเลยไปหยิบสี่หาตัวว่าหา
โอ้
นี่ล่ะนี่
เพิ่นหยิบให้แล้ว
แม่นหยิบนี่ตัวเพิ่นหยิบ
คือตัวนี้เลย
นี่ ตัวนี้
โอ้ ให้เบิ่ง
เนี่ย 45
สี่
กับตัวนี้
454 แล้วก็ 54
เนี่ย
อ๋อ
นี่แล้วพ่อถามว่าแม่จ๋าถืกรางวัลหยัง
4466
ตุ๊ดติ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
แม่จ๋าจะถูกรางวัลอะไร
รางวัลที่ 1
ถูกจริงๆ ไหม
ถูกจริงๆ
ใครจะให้ถูกอ่ะ ใครบอก
ใครจะให้ถูกอะลูก
บอกที่ใครเป็นคนบอกน้อง
ปู่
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 ปู่บอกจะให้ถูกเหรอ
ปู่ไหนบุลูก
ไหนปู่ตรงไหน ปู่ตรงไหนบอก
ปู่อยู่บนศาล
โอ้ย ปู่จะให้แม่ถูกรางวัลที่ 1
ปู่อยู่บนศาลจะให้ถูกรางวัลที่ 1
เก่ง เก่ง น้องไปจ้าปู่ไปกราบปู่แล้วแม่จ๋าจะถูกรางวัลที่ 1 ถูกจริงๆ ไหม
ใช่
ครับผม แฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆ เลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึง กดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่ง กิ้ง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  กดนำครับ ลงคลิปยามใดท่านสิบ่ได้พลาดคลิป แล้วก็สิบ่ได้พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณ